ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดเลยทุกปีจะมีงานประเพณีผีตาโขนที่จัดขึ้นอย่างครึกครื้นผู้คนแต่งชุดผีตาโขนเดินขบวนกันทั่วหมู่บ้าน เป็นทั้งความเชื่อและความสนุกที่สืบทอดกันมานาน แต่ปีนั้นบรรยากาศกลับแตกต่างออกไป เนยหญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปีได้เดินทางกลับบ้านเกิด หลังจากเรียนจบ และบังเอิญตรงกับช่วงเทศกาลพอดีเธอไม่เคยเชื่อเรื่องผีไม่เคยกลัวอะไรพวกนี้พอแม่เตือนว่า หลังงานห้ามออกจากบ้านตอนกลางคืนเด็ดขาด อย่ารับของจากใครที่ใส่ หน้ากากผีตาโขนแม้จะดูเหมือนคนรู้จักก็ตาม เธอก็แค่ยิ้มยิ้มแล้วตอบกลับว่า ผีมันจะกลัวคนอย่างหนูมากกว่านะสิแม่ คืนแรกของงานทุกอย่างดูปกติ เสียงกลองเสียงหัวเราะเสียงขบวน แต่ในเวลาตีหนึ่งกว่าๆเนยกลับสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะเสียงกลอง ตุ้ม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  ดังอยู่ใกล้ๆบ้านทั้งที่งานควรจะเลิกไปแล้ว เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นเงาคนจำนวนหนึ่งเดินผ่านหน้าบ้าน พวกเขาใส่หน้ากากผีตาโขนแต่เงียบสนิท ไม่มีเสียงพูด ไม่มีเสียงหัวเราะ มีใครบางคนหยุดอยู่หน้าบ้านแล้วเคาะประตูเบาๆ ก๊อกก๊อก ก๊อก เนยใจเต้นแรงแต่เพราะความอยากรู้เธอจึงค่อยๆย่องลงมาเปิดหน้าต่างตรงประตูหน้าบ้านแง้มออกไปดู ตรงนั้นมีชายคนหนึ่งในชุดผีตาโขนยืนอยู่ เขายื่นถุงผ้ามาให้พร้อมพูดว่าเสียงเบาๆ ว่า ของฝากจากงาน เธอสังเกตหน้ากากของเขาแล้วขนลุก มันคือหน้ากากที่เธอเคยเห็นในภาพถ่ายเก่าของคุณตาเธอ ซึ่งเสียไปนานแล้ว เนยพูดว่า ตาเหรอ แต่เขาไม่ตอบแค่ยื่นถุงนั้นมาให้และหายตัวไปทันทีเมื่อเธอหลับตาลงเพียงชั่วพริบตา เธอเปิดถุงออกข้างในมีเพียงหน้ากากผีตาโขนเก่าๆที่ขึ้นรากับกระดูกบางชิ้น วันต่อมาเธอเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ฟังแม่เธอซีดเผือดแล้วพูดเบาๆ ว่า หน้ากากนั่นเป็นของตาจริงๆ แต่เราเผาไปพร้อมศพแล้วนะลูก แล้วใครเอามาให้หนู หลังจากคืนนั้นทุกคืนเวลาเดิมเสียงกลองก็ยังคงดัง และเนยมักเห็นเงาคนเดินผ่านหน้าบ้านทุกคืน แต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้เดินผ่านไปเฉยๆ แล้ว พวกเขาเริ่มหยุด หันมามอง และบางคนเริ่มเคาะประตูแรงขึ้นเรื่อยๆ ก๊อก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  อย่าลืมนะถ้าได้ยินเสียงกลองตอนกลางคืน อย่าเปิดประตูเด็ดขาด